แล้วพวกเราอ่ะก็จะมีเพื่อนๆปีศาจเหมือนกับเธอเพราะพวกเราคิดว่ามันน่าสนุกนะ แต่มาวันนึงเนี่ยเราได้เจอกับปีศาจใจร้ายตัวหนึ่งแล้วเขาอ่ะก็ดึงพวกเรามาที่นี่มาที่นรกแห่งนี้เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลม่อนบอลนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' แล้วก็เป็น mod But Hell อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือ mod Hellbeats นั่นเองฮะ เป็นเวอร์ชั่นนรกแตกนะ <laughs> เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะฮะสำหรับ week ที่แล้วที่พี่ทำไปเป็น week ของคุณพ่อนะฮะ ก็คือเป็นคุณพ่อเวอร์ชั่นนรกนะฮะ ก็เป็นคุณพ่อที่ใจร้ายมากเลยนะ ไม่สน girlfriend เลยนะ แล้วก็สุดท้ายก็ตั้งค่าหัว boyfriend อีกต่างหากนะฮะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไป week ต่อไปกันเลยนะฮะ นั่นก็คือ week ที่ 2 ครับของ Hellbeats นะฮะ ไป เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ มา สำหรับอันนี้เรามาที่ Act ที่ 2 นะฮะ เล่นระดับ Hard เหมือนเดิมนะ Resistance มาแล้วนะ
ปะดุบเอ้ย เราอยู่ที่ไหนกันน่ะ
เอ้ยใจเย็นนะก่อนนะ boyfriend ที่รักของฉัน ฉันเคยผ่านที่นี่มาก่อนนะ ประมาณ 2-3 ครั้งอะนะ เอ้ย ตอนนี้เราเห็นแมนชั่นแล้ว นั่นหมายความว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงเราก็จะถึงงานปาร์ตี้แล้วนะจ๊ะ
เอ้ย สวัสดี พวกนายพูดถึงปาร์ตี้งั้นเหรอ เอ้ย ฟังดูสนุกจังเลย เราสามารถร่วมสนุกด้วยได้ไหม
เอออะไรกันน่ะ ใครอยู่ที่นั่น
ไม่ต้องตกใจไปคุณผู้หญิง พวกเราแค่อยากจะร่วมสนุกในปาร์ตี้เท่านั้นเอง หรือว่าทำลายมัน เฮ้
แล้วอยู่ดีๆ เจ้าปีศาจสองตัวก็โผล่เข้ามานะครับ
ฉันชื่อสกิทและนี่ก็ปั๊ม
โอ้ย
ปีเบิบเอ้ย น่ารักจังเลย
เอ้ย ช่างเป็นปีศาจตัวน้อยที่น่ารักจังเลย
ไม่นะ พวกเราไม่น่ารัก
<laughs> และทันใดนั้นปั๊มก็ทำการปีนป่ายขึ้นไปบนหัว boyfriend
นายกลิ่นแปลกๆนะสระผมปะเนี่ย บ๊อบ เอ้ย เราสระผมทุกวันนะ สกิทดูสิ ฟันของเขาเรียบหมดเลยอ่ะ เขาต้องไม่ใช่ปีศาจแน่เลย มันต้องฟันแหลมๆสิ ไหนเดี๋ยวไหนขอดูหน่อย
ขอโทษนะจ๊ะ แต่ว่าช่วยหยุดแกล้ง boyfriend ของฉันได้ไหม
เฮ้ย ปั๊ม นายพูดถูก ฟันของเขาแบนไปหมดเลยโห อะไรกันน่าเบื่อจังเลย ว่าแต่เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นได้ไงเนี่ยฮะ
และปั๊มก็กระโดดออกจากหัว boyfriend นะฮะ แล้วก็ดึงสกิทมาที่ข้างๆเขา และสกิท and ปั๊มก็เริ่มกระซิบ girlfriend บอก
เอ๊ะ
อะไรกัน สกิทหันมาถาม boyfriend ว่า
นายคือเทวดางั้นเหรอ บีบบ๊อบสกิดเป๊ปใช่แล้ว เราคือ angel และทีนี้มา rap battle กันไหม ปั๊มบอกว่านายคือเทวดา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมาสู้กับนายแล้วล่ะ
ฮะ อะไรกัน นี่มันไปข้อสรุปนั้นได้ไงเนี่ยฮะ
เพราะว่าพวกเราเกลียดเทวดา
<laughs>
3, 2, 1, go!
เอ้ย ฉากสวย ฉากสวยดิอ่ะ เอ้ย เพลงน่าสนใจนะ เอ้ย มีหยุดเต้นด้วย เออ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เขารีมิกได้โอเคนะ ชอบ mod นี้ทำดีดี ลูกศรเขาทำดีด้วยแหละครับรัวนะ แต่ว่าลูกศรทำดีมาก เออ มาเจอเจ้าปีศาจตัวน้อยที่แสนน่ารักนะ แต่พวกมันไม่อยากน่ารักนะ <laughs> มันเป็นปีศาจที่น่ารักจริงๆนะสองตัวนี้ <laughs> เออ เพลงที่2 South และสกิดก็ทำการกระโดดขึ้นกระโดดลงด้วยความกังวลกระวายใจ
เฮ้ยเขาชนะมันไม่แฟร์เลยมันไม่แฟร์ ทำไมนายใจร้ายจังฮะคุณเทวดาคุณทำให้สกิดเศร้านะ บุบับขอโทษแต่เราไปต่อแรป2กันเลยไหม
ฉันไม่ได้เศร้าฉันโกรธฉันโกรธมากๆนายจะต้องชดใช้สำหรับสิ่งนี้เราจะต้องแก้ผ้าเอ้ยแก้คันเอ้ยแก้หลังเอ้ยแก้
ฉันคิดว่านายพูดถึงจะแก้แค้นใช่ไหม
ใช่เราจะต้องแก้แค้น ใจเย็นก่อนนะทุกคนเด็กๆจ๊ะ มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงไมโครโฟนที่แบบรบกวนเสียง girlfriend นะฮะ
เอ้ยวิปดีเกิดอะไรขึ้น
จุจุจุ
เงียบไปเลยนะเจ้าเทวดาฉันหวังว่านายจะพร้อมนะเพราะว่าตอนนี้เราจะเอาจริงแล้ว ใช่ใช่ใช่
นายไม่มีทางเอาชนะเราได้แน่
3, 2, 1, go!
<laughs> เออ มีการแบบใช้พลังพิเศษใส่ girlfriend ด้วยนะให้ girlfriend หุบปาก <laughs> เออ เขาว่าฉากตรงนี้สวยดีนะ เออ <laughs> ที่ตาเป็นรูปหัวใจแตกๆด้วย เออเออเออ เป็นเวอร์ชั่นที่แบบพวกเรามาเจอ Skid and Pump ในนรกนะฮะ Girlfriend กับ Boyfriend จะออกไปจากที่นี่ได้ไหมเนี่ย <laughs> งานปาร์ตี้ก็โดนขัดขวางนะ เด็กๆอยากจะไปปาร์ตี้ด้วย น่ารัก
ไม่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 นี่มันไม่แฟร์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 
<laughs> โวยวายเป็นเด็กน้อย
เออ บับเอ้ยใจเย็นก่อนสิพวกนายมาต่อเพลง3กันเลยไหม ฉันไม่ยอมรับหรอกนะทำไมพวกเราถึงต้องมาแพ้เจ้าเด็กผู้หญิงโง่ๆคนนี้แล้วก็ boyfriend ที่น่ารังเกียจคนนี้ด้วย เออใช่จ้ะฉันเป็นผู้หญิงโง่ๆตรงนี้
และสกิดก็ทำการส่งเสียงขู่ใส่ Girlfriend นะครับเป็นหมาเลย <laughs> น่ารักเสียปั๊มก็ทำการจ้องหน้า Girlfriend นะฮะ
พอกันทีกับเรื่องพวกนี้ตั้งแต่แรกเลยนะพวกเราไม่สามารถที่จะไปสวรรค์ได้แล้วตอนนี้ก็มีเทวดาที่ไหนก็ไม่รู้ที่มาก่อกวนพวกเราอีกทำให้พวกเรารู้สึกขัดใจไปมากกว่านี้อีกและเขาก็แกล้งทำเป็นโง่ด้วยฉันเกลียดมันจริงๆเลย เจ้าเทวดานายไม่ทำอะไรเลยนอกจากที่จะทำร้ายพวกเรา
แล้ว Boyfriend ก็สังเกตเห็นน้ำตาที่ดวงตาของพวกเขานะครับแล้วก็เริ่มขมวดคิ้ว
แบบปีเอ้ยพวกนายใจเย็นเขาขอโทษ ไม่นายจะต้องเสียใจที่มาที่นรกแห่งนี้
3, 2, 1, go!
<laughs> Skid and Pump อารมณ์ประมาณว่าแบบเหมือนเป็นเด็กๆอะเนอะ น่ารักเชียร์ อารมณ์แบบเด็กเอาแต่ใจด้วย เอ้ยมีซูมเข้าไปด้วย ลูกศรมีโยกเบาๆนะฮะ เออ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เออ โหเกือบกดไม่ทัน เออ เพลินๆไป เออถือว่ากดได้ไม่ยากมากนะฮะโอเคอยู่นะทันอยู่ เฮ้ยเปลี่ยนไอ้นี่นะสกิดก็เงียบลงนะฮะปั๊มก็ตกใจนะแล้วสกิดแอนปั๊มก็ก้มจ้องเท้าตัวเองนะฮะและทันใดนั้นก็มีความรู้สึกถึงความสิ้นหวังในบรรยากาศ
วูปิ๊บเอ้ยพวกนายใจเย็น ใช่เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอสองคนงั้นหรอ
แล้วปั๊มก็มองไปที่ด้านข้างนะครับแล้วก็ไม่ยอมพูดนะ
พวกนายไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องนี้ บีบเฮ้ยอะไรอะ
โอเคก็ได้
ฉันแล้วก็ปั๊มมานะเราอะรักฮาโลวีนมากเลยล่ะแต่พวกเราอะจะเรียกมันว่า Spooky Month ใช่มันโง่มากเลยนะ แล้วพวกเราอะ
ก็จะมีเพื่อนๆปีศาจเหมือนกับเธอเพราะพวกเราคิดว่ามันน่าสนุกนะ แต่มาวันนึงเนี่ยเราได้เจอกับปีศาจใจร้ายตัวนึงแล้วเขาอ่ะก็ดึงพวกเรามาที่นี่มาที่นรกแห่งนี้ Boyfriend กับ girlfriend ตกใจมากๆนะฮะเมื่อนึกภาพเห็นเด็กหนุ่มสองคนถูกดึงลงนรกมานะครับ
เราพยายามที่จะหลบหนีมาแล้วนะเพื่อที่จะไปสวรรค์แต่ว่า
เมื่อเราไปถึงที่บนสวรรค์นะพวกเขาก็บอกว่ามันสายไปแล้วแล้วเราก็ถูกบังคับให้ลงมาที่นี่เหมือนเดิม นอกจากนั้นนะพวกเขาก็ขู่พวกเราด้วยดาบแล้วก็ทุกๆอย่างที่เขามี
ปะตุ๊บไม่นะ
มันเป็นความผิดของเราตั้งแต่แรกแล้วล่ะที่มายุ่งกับพวกปีศาจน่ะ ปั๊มอย่าพูดอย่างนั้นเลย ก็มันจริงนี่นะ แล้วสกิดก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธกับความจริงเหล่านี้ได้ ปิ๊บป๊อปไปปิ๊บแล้วเราทำไงล่ะ พวกเขาไม่ให้โอกาสเราเลย ไม่มีทางอีกเลยหลังจากวันนี้ เธอไม่มีทางรู้หรอกจริงไหม ไม่เราคุยกับทุกคนมันหมดแล้วอ่ะ พวกเขาทุกคนบอกว่าสิ้นหวังและพวกเขาก็พูดถูก เราไม่เคยได้ออกไปเลย พี่พีโอ้ มันไม่มีประโยชน์หรอกที่พวกนายจะมาใจดีกับพวกเรา แล้วสกิดแอนปั๊มก็ทำท่าเหมือนจะร้องไห้อีกครั้ง โธ่เด็กน้อย หยุดเดี๋ยวนี้ เราต้องการที่จะเชื่อนายนะแต่ว่า เราเพียงแค่ไม่สามารถ และสกิดแอนปั๊มก็วิ่งหนีไปพร้อมน้ำตาปล่อยให้ boyfriend กับ girlfriend อยู่ที่นี่ บีบแบบแบบพวกเขาไม่น่าเจอเรื่องแบบนั้นเลยนะ ไม่แน่นะเราอาจจะช่วยเขาได้ก็ได้นะสักวันหนึ่งนะ เอาละครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ mod Hellbeats ใน week ที่เราไปเจอ Skid and Pump หรือ Hellbeats week ที่ 2 นะฮะ เป็น Skid and Pump เวอร์ชันพิเศษนะเวอร์ชันนรกนะฮะ อ่ะก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนชอบไหมฮะสำหรับ Skid and Pump เวอร์ชันนี้นะ พี่ว่าเขาก็รีมิกเพลงได้มันเหมือนเดิมนะสำหรับ mod Hellbeats นะฮะแอบเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดู Hellbeats ในเวอร์ชันที่ไปเจอกับคุณพ่อ อย่าลืมกดย้อนไปดูนะฮะ แล้วก็สำหรับ week หน้าจะเป็น week ที่เราไปเจอกับปิโก้เวอร์ชันนรกนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลลาไปก่อนนะครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ